เออผมก็ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเอ๊ะถ้าเป็นอย่างนั้นแล้วก็เท่ากับว่าเรายอมรับของการให้มันก่อหนี้ได้เยอะๆแต่กลับไม่เห็นว่าคนที่อาจจะต้องเบ่งไปขนาดนั้นแสดงว่าเฮ้ยเขาไม่มีเงินดาวน์เลยใช่ไหมเขาไม่มีเก็บเลยนี่
เออ อืม อืม
แล้วเขาอยู่ในจังหวะที่เขา ต้อง เร่งซื้อเป็นหนี้แล้วเหรอ
ครับ
เออซึ่ง
ใช่
มาตรการมันก็ควรจะไปดูว่าแล้ว เขาควรจะเช่าอยู่ไปต่อไปเพื่อเก็บเงินก่อน
อืมฮึ
หรือเขาควรจะไปเป็นหนี้ถ้าเป็นหนี้เจ้าของโครงการก็ชอบ
อืม ครับ อืมฮึ
แบงก์ปล่อยกู้ก็ happy
อืม
ก็เหมือนกันรถก็เหมือนกันไฟแนนซ์ก็อยากจะเร่งปล่อยพอรถจะได้เร่งขายโชว์รูมก็จะได้เร่งปิดหนี้
อืม ครับ
ตัวเพราะตอนนี้แต่ละโชว์รูมก็โอ้โหหนักเลย
อืมฮึ อืม
พอถูก reject บ่อยๆนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ใช่
เพราะฉะนั้น กลับมาที่ เหตุของการ reject มันก็เกิดจากนะครับคุณสมบัติผู้กู้
อืม
คุณสมบัติผู้กู้คืออาจจะมีเคยมีประวัติสะดุดเรื่องประวัติการเงินไหม
ครับ
นะครับเคยมี
อืมฮึ
การก่อหนี้ไว้เยอะไหม
อ่า
หรือกำลังจะก่อหนี้เพิ่มอีกหรือว่ามีภาระอะไรอีก
ครับ
แล้วก็ไปดูความสามารถชำระหนี้ว่าเฮ้ยเงินเดือนเงินที่ได้รับเนี่ย
อืมฮึ
ครับพอไปเทียบกับภาระที่ต้องผ่อน มันอยู่ในเปอร์เซ็นต์ที่เหมาะสมได้หรือเปล่า
อืม อืมฮึ
จริงๆแบงก์ชาติเป็นคนกำหนดเองด้วยนะครับว่า
ใช่
สมมุติว่าเอาหนี้ทั้งหมดในบ้านเขาเนี่ยรวมค่าผ่อนรถเนี่ย
ใช่ อืม
รวมกันเนี่ยหารด้วยรายได้ของครอบครัว
ครับ
แล้วก็คูณด้วย100มันก็จะออกมาเป็นเปอร์เซ็นต์ประมาณสักเขาบอกว่าประมาณ 40% เนี่ยคือสุขภาพปกติ
อืม อ่าอ่าอ่า
อยู่ในเกณฑ์ปกติ50 นี่ตึง60นี่ไม่ได้
ครับ อืม ครับ
ก็ถ้าเกิดแบบนั้นน่าเกลียดทำไมไม่ต้องไป ให้เขาไปรวมเอารายได้มาเพิ่มหรอก
เออ
ก็ไปเปลี่ยนเปอร์เซ็นต์นี้ซะก็หมดเลย
ใช่ หรือใช่หรือไม่คุณก็ลดไอ้เพดานดอกเบี้ยลงมาไอ้ MRR เนี่ยคุณก็ต้องกำหนดว่าไม่ต้องไม่เกินกว่า
ก็ เออ อ่า ใช่
สองเท่าของอัตราดอกเบี้ยเงินฝากประจำหรือสามเท่าว่าไป
เออก็กำหนดเพดานไปเออ
เออ
แล้วก็
ไอ้อย่างนี้ไม่ทำ
แต่บอกให้ไปยื่นแหละผ่อนบ้าน40 ปี50 ปี
ครับ
ดอกเบี้ยกินตาย
อืม
ดอกเบี้ยกินตาย
ครับ
เหมือนรถนะครับผ่อน 9 ปี108
อืม
เดือน
อืม
โอ้โหหนักเลยคูณ9
อืม
ปี แล้วก็คิดเรื่องตาเป็น
ใช่
flat rate โอ้โหหนัก
อ่าฮะ อืม
ไอ้อย่างนี้มันแก้ผิดวิธี
ครับ
เออไม่ต้องไปประกาศหรอกครับให้เขาไปหาฐานรายได้มาบวก คุณก็ไปลดภาระหนี้ลงแล้วก็ลดเปอร์เซ็นต์ลงก็ถือว่าเข้าเกณฑ์แล้ว
อืม ครับ ใช่คุณเนี่ยไปทบทวนเกณฑ์ที่คุณกำกับ
ครับ
สถาบันการเงินดูให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์ที่มันเป็นอยู่ตอนนี้
ครับ ครับ